ปังไม่ไหวอีกรอบนึงกับรายกับรายการร้องข้ามกำแพงค่ะพี่ชมเออ
ครับผม
เออพี่
พูดกันหน่อย
พี่พี่ชุมเขาแซวด้วยว่าสวย
ก็ดีใจครับผมดีใจ ก็โดนแกล้ง
อ่าโดนแซว
โดนพี่หวานเจี๊ยบแกล้ง
เออจริงๆเราเขานัดกันเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยเหรอพี่
เขาเขาเราไม่รู้เรื่องเลยครับ แต่ว่าที่จริงเขาก็จะมีแบบแซมแซมมาบ้างอะไรเงี้ย อย่างเวลาสมมติพี่ไปนั่งรถพี่หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงเนี่ยขอแค่ได้รู้อย่างเงี้ยครับเปิดบ่อยๆพี่ก็งงว่าทำไมช่วงนี้เปิดบ่อยจังนู่นนี่นั่น เหมือนเขาต้องการให้เราฟังก่อนว่า เอ้ย แล้วเขาก็ถามเราแบบหลอกถามเราครับ เพลงนี้ดีไหมโอเคยังนู่นนี่นั่นนี่บอกก็ก็เคยรู้จักนะอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีแซมแซมอะไรเงี้ยบ้างครับ
คิดไหมคะว่าจะเปิดออกมาเป็นพี่ชมพู่อะ
ตอนแรกคือตอนแรกก็คิดไว้ในใจเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนพี่หวานเจี๊ยบเขาก็หลุดหลุดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบหลุดเพราะว่าแบบเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมาจริงๆหมายความว่าเพราะว่าพี่ชมตัวพี่ชมเองอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยออกรายการอะไรพวกนี้ด้วยเราก็เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ที่เขามาเทปเรา
ดูที่มีโอกาสได้ดูไหมได้ดูเลย
ดูครับ
เป็นไงบ้าง feel นั้นเราเคยเจอมาก่อน
ดี
feel แบบหลอกๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีดีดีครับ ชอบพี่โอมค็อกเทลมาก <laughs> เขาแบบดูแบบหลอกแบบจริงจังดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสนุกสนานอะไรเงี้ยมีมีพี่โอบด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วพี่พีเขาก็ร้องดีด้วยครับ
เขาพาวขึ้นไหมกับการร้องเพลงดีๆเขาพาวขึ้นไหมกับการร้องเพลง
อะไรนะครับ อะไรนะ
พราวขึ้นไหม
อ๋อใช่ใช่ครับคือ
พราวเซน
คือเขาเขาเขาเก่งเขาเก่งขึ้นทุกวันอยู่แล้ว แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองตลอดอย่างอย่างถ้าถ้าใครได้ดู vlog ก็จะเห็นว่าเขาเหมือนแบบอ่าพัฒอ่าซ้อมเยอะแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเตรียมตัวมาดีอะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นคนแบบ
เก่งขึ้นทุกวันไหม
ไอไอ
เออ
อ่า ครับอ่ะผมไม่ตอบละถามเขาแล้วกัน
มีแซว
อยากจะเออแฟนคลับเรียกร้องด้วยเรื่องงานคู่ถ้าปีใหม่มีใครไปเที่ยวกันไหมสองคน
นี่ครับอยู่นี่เซ็นทรัลครับผม
อ๋อ
เออ
หลังจากนี้ล่ะ
หลังจากนี้ก็ไปกับครอบครัว
ของของผมไปกับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะบินไปเที่ยวกับครอบครัวครับ
ส่วนพีพีล่ะ
พี่ก็จะอยู่กับพี่ๆทีมงานที่เนี่ยแหละครับ
เพราะว่าเขาเที่ยวตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับที่ไม่ใช่ปีใหม่
ปีหน้าเราจะ ปีหน้าเราจะได้เห็นผลงานคู่กันไหมของเราสองคนหลายคนแฟนคลับเรียกร้อง
ปีหน้าเหรอครับ จริงๆ ปีหน้าเรายังมีเอ่อเหมือนเป็นเป็นเป็น
fan meeting
virtual concert อ่ากับทาง Moment House Japan ครับ แล้วก็มี fan meet ของที่เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนยังไม่ได้จัดสักทีก็จริงๆ หลักๆ ก็จะมี สอง อันนี้ แล้วก็เอ่อยังมีงานอ่ากระจิบกระจ้อยที่เหมือนกับว่าเราก็ทำด้วยกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ